สวัสดีครับ อันนี้เอ่อผมก็จะมาสอนอีกแล้วครับ ปลอมฉายาครับ พรางตาเฉย มาเริ่มกันเลยครับ ไปซี เข้า พี บี เลย เลือกตรงนี้นะครับ เป็น Point Blank รอมันเปิดเกมมา นะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว รอเข้าเกมสร้างห้องรอเลย มาดูกันเลยครับ เป็นหัวห้องไปเลย นี่ครับ ดูตรงชื่อครับ ฟุกเชยเชย เอ่อ เปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็นสตริง ก็พิมพ์ชื่อครับ เปิดสแกนครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันอันไหน แต่ผมสุ่มเอา ไม่ถูก เอาใหม่ครับ ลองจนถูกแล้วครับ นี่ครับ มันคือตัวนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนแล้วนะครับ ตรงนี้ ผมก็เปลี่ยนพื้นนะครับทีนี้ รอที่มูลี่ เลื่อนขึ้นไปเรื่อย เจอตรงนี้ครับ เปลี่ยนเป็น สามห้าคือ จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม นะครับ ได้แล้วครับ ไม่ยากครับ ง่ายๆเอง คุณก็ทำได้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ